สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาพระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ กับยามเย็นๆนะครับพี่ๆวันนี้ก็ ออกค่ำๆนะไม่เย็นนะวันนี้หน้าหนาวด้วยมืดไวนะครับพี่ๆเนาะ นะครับ ก็มาวันนี้ก็สนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทรกันเหมือนเดิมนะครับพี่ๆช่องทางการติดต่อ วินวินพระบ้านพระเหมาก็โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ไลน์ ดี พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน ไลน์ ตรงนี้ได้เลยครับพี่ๆนี่ครับ นี่สแกนเพิ่มเพื่อนกันแอปพลิเคชัน ไลน์ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง นะครับอ่ะโอเค วันนี้อ๋อ อี พี นะครับ สอง เอ่อ สอง สอง แปด นะครับพี่ๆ สอง สอง แปด นะครับ รายการที่หนึ่งครับพี่ๆนี่ครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเป็น พ่อเงินนะครับ องค์นี้เป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ออกเป็น นี่ผมไม่แน่ใจออกเป็นตลับเงินหรือเปล่านะแต่เก่าดีพี่ๆตรงนี้ นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับพ่อเงินพิมพ์นิยมแต่ดูเก่าๆเดี๋ยวองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาท องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบครับพี่ๆพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ นี่แต่ได้ความเก่าดีนะ เอาสามร้อยห้าสิบพอ รายการที่หนึ่ง นะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับพี่ๆรายการที่สอง จะเป็นองค์นี้เลยนะกันนะครับนี่องค์นี้จะเป็นปิดตานี่ไม่ทราบที่นะแต่เหมือนคล้ายๆปูแก้ว เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่สอง เป็นพระปิดตานะครับ ออกคล้ายๆปูแก้วเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่สองหลังแบบนะครับ เอาสองร้อยบาท รายการที่สอง นี่ครับปิดตา ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามจะเป็น องค์นี้แล้วกันนะครับรายการที่สาม รายการที่สามจะเป็นพระนางพญาอกนูนนะครับพี่ๆสภาพใช้เอาสองร้อยบาทพอพี่ๆรายการที่สามเอาสองร้อยบาท นางพญาอกนูนสภาพใช้นะครับ นี่รายการที่สามนะครับ เอาสองร้อยบาทพอพี่ๆนะครับองค์นี้ นางพญาอกนูน รายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่จะเป็นพระสมเด็จหลังเอ่อเขาเรียกอะไรอะ หลังบุญนาคนะครับ ตลับเป็นตลับสีนาคหนึ่งใบ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่แต่พระสวยพระสมเด็จสวยนะครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทพอสวยงามมากๆเดี๋ยวขออนุญาต รับชมกันนะครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จตลับปิดหลังนะครับพี่ๆนี่ครับเอาหกร้อยบาทแยกพระแยกกรอบได้นะพี่ๆเผื่อ ไม่ชอบนะครับเนาะ นี่ครับ แยกพระแยกกรอบได้นะครับตรงนี้กรอบด้วยตลับด้วยพระด้วยเอาหกร้อยบาทนะครับ แยกได้พี่ๆ เผื่อสนใจนะครับเนาะลองดูนะวันนี้เย็นๆก็ประมาณสักยี่สิบกว่ารายการนะครับไม่ไม่เยอะมาก ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะพี่ รายการที่ห้าจะเป็นพระ พระกิ่งไพลีนะครับพี่อันนี้จะเป็นพิมพ์บัวเหลี่ยม พระกิ่งไพลีบัวเหลี่ยมนะครับพี่นี่นี่ได้ความเก่าดิ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่องค์นี้สี่ร้อยบาท พระกิ่งไพลีนะครับบัวเหลี่ยมองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับ ไม่แพงนะครับพี่ๆนี่ค่อยๆไล่ไปให้เรื่อยๆนะเผื่อพี่ๆนะว่างบางบางท่านว่างเช้าบางคนว่างเย็นนะลองดูแล้วกันนะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็หายหายช่วงเย็นไปหลายคลิปนะครับไม่ได้ติดธุระนะครับไม่ได้ไปไหน นี่ครับอันนี้เอาสี่ร้อยบาทรายการที่ห้า รายการที่หกนะครับรายการที่หกจะเป็นอันนี้แล้วกันนะพี่ เป็นเขี้ยวเสือตอนะเขี้ยวเสือแบบนี่ครับ ใหญ่มากครับพี่ๆเอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับองค์นี้ใหญ่มากๆเลยองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆหลวงพ่อปานนะสายพ่อปานตัวใหญ่นะครับพี่ๆเอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับพี่ๆเอาเจ็ดร้อยบาทสวยนะครับใครได้ไปคุ้มเลยราคานี้เจ็ดร้อยบาท ตัวใหญ่นะครับรายการที่หก รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดจะเป็นพ่อปานนะครับพี่ๆวันนี้จะเป็นคุดปีกแข็งนะครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทพอพี่ๆราคาเบาๆ เอาสามร้อยบาทพ่อปานนะครับคุดปีกแข็ง นี่ครับราคาเบาๆนะเอาสามร้อยบาท คุดปีเสื้อบางคนเรียกคุดปีเสื้อนะสนใจยังไงก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆนี่ครับ รายการที่แปดนะครับรายการที่แปดจะเป็นพระเปิมเนื้อดำนะครับพี่ไม่ค่อยเจอนะพระเปิมพระเปิมเนื้อดำนะครับ นี่ครับพี่ๆได้ความเก่าดิองค์นี้พระเปิมเนื้อดำเอาสามร้อยบาทครับ องค์นี้เอาสามร้อยบาท พระเปิมเนื้อดำนะครับองค์นี้ ได้ความเก่าดีครับองค์นี้พระเปิมเนื้อดำรายการที่แปด เอาสามร้อยบาทพอพี่ๆนะครับ ได้ความเก่าดิ รายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าจะเป็นพระ อันนี้จะเป็น ขุดสะใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้ขุดสะใหญ่เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ ขุดสะใหญ่เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้เนื้อเก่าดีเนื้อออกเป็นสมเด็จเลย ต้องบอกว่าเนื้อเก่าดีออกเป็นสมเด็จเลยครับพี่ๆนี่ครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆขุดสะใหญ่ไม่แพงนะ แต่เนื้อหาเก่าดิรายการที่สิบเอ๊ะรายการที่เก้านะครับขอไปรายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบจะเป็นองค์นี้เลย จะเป็นพ่อพุ่มวัดบางโคนะพี่พี่ พ่อพุ่มวัดบางโค นี่ครับ เป็นปั๊มแบบข้างกระบอกนะครับพี่พี่ พ่อพุ่มวัดบางโค องค์นี้เอาห้าร้อยบาทพอพี่พี่ เหรียญพ่อพุ่มวัดบางโคเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทครับ เผื่อพี่พี่ท่านใดสนใจนะลองดูนะครับพี่พี่ พ่อพุ่มวัดบางโคเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทครับ นี่ครับได้ความเก่าดีนะ นี่ รายการที่สิบนะครับต่อไป รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเอ่อ ปู่ทวดนะครับเตารีดศูนย์ห้า เอ นะครับพี่ๆนี่ ได้ความเก่าดิตรงนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับตรงนี้ ปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้า เอ นะครับพี่ๆเอา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับในความเก่าเดียวนี้ปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้า เอ นะครับพี่ๆนี่ มีความเก่า เนื้อออกเป็นทองเหลืองเก่าๆนะครับพี่ๆนี่ลองดูนะ นี่ครับเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะครับรายการต่อไป รายการที่ เท่าไหร่เอ่ยรายการที่ สิบสองนะครับสิบสองเนาะสิบสองจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้จะเป็นหลังเรียบพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อทองระฆัง สวยงามมากๆครับองค์นี้เนื้อทองระฆังหลังเรียบ นี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อแตกแลนลั่นนะครับเนื้อแตกแลนลั่น ตามสไตล์พ่อพรหมนะครับนี่ ทองระฆังนะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทองค์นี้ฝากมานะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจนะครับ สมเด็จหลังเรียบนะครับพี่ๆเนาะเราเรียกกัน รายการต่อไปรายการที่ สิบสามนะครับสิบสามที่เป็นสมเด็จอันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆเนี่ย เอาสามร้อยบาทพอ อันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ๆเอาสามร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจนะพระสมเด็จอันนี้ไม่ทราบที่พี่ๆรายการสิบสาม เอาสามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาท สิบสาม สิบสาม เอาสามร้อยบาท สิบสี่นะครับ สิบสี่จะเป็นพ่อทบวัดชนแดนองค์นี้ อืมไม่แน่ใจเอาสามร้อยห้าสิบบาทพ่อทบวัดชนแดน เอาสามร้อยห้าสิบบาท นี่ครับเนื้อโบราณเนื้อโบราณเนื้อหล่อโบราณ เก่าๆดีองค์นี้เนื้อหล่อโบราณเก่าๆดี นะครับสามร้อยห้าสิบบาท เป็นโลหะผสมนะเนื้อเก่าดีองค์นี้ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยนะครับพ่อทบนะครับ รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้า จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่อันนี้สิบห้าอันนี้มี พี่ๆอะไรเรียนทราบนะครับนี่เอาสองร้อยห้าสิบบาทเนื้อทองเหลืองเก่า เอาสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ไม่ทราบที่ แต่ได้ความเก่าเดี๋ยวนี้เอาสองร้อยห้าสิบครับองค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบ คล้ายๆเป็นปู่รอดไหมผมไม่แน่ใจนะ รายการที่สิบหกนะครับสิบหกจะเป็นปู่ทวด ปู่ทวดเอ่อหลังหนังสือ หนังสือเล็กนะครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาทองค์นี้ผิวหิ้ง เอาห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆปู่ทวด ผิวหิ้งๆเลยองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนี่ลองดูนะ ปู่ทวดเอาห้าร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆหลังหนังสือเล็กนะ ผิวสวยงามมากครับองค์นี้ เอาห้าร้อยบาท สิบเท่าไหร่เอ่ย สิบหกนะครับสิบหกสิบหกจะเป็นเอ่อ พ่อเงินพิมพ์กีตา พ่อเงินพิมพ์กีตา เอาสามร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทพอ ไม่แพงนะครับองค์นี้พ่อเงินพิมพ์กีตา นะครับเอาสามร้อยบาท นี่ครับ องค์นี้เอาสามร้อยบาทพอพี่ๆนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทพ่อเงินพิมพ์กีตาสวยงามมากๆครับองค์นี้น่าจะเป็นสามชายพี่ๆองค์นี้สามชายเอาสามร้อยบาท นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับพ่อเงินพิมพ์กีตารายการที่สิบแปดนะครับสิบแปดจะเป็นพระรอดนะครับพระรอดพระรอดเนื้อดินเก่าๆดีองค์นี้เอาสามร้อยบาทพอองค์นี้ พระรอดเนื้อดินนะครับ นี่ องค์นี้เอาสามร้อยบาท องค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับพระรอดเนื้อดิน ได้ฟอร์มเก่าดีนะครับเอาสามร้อยบาทพอพี่ๆนี่ครับ พระรอดนะครับเนื้อดินนะ ได้ฟอร์มเก่านะครับ ต่อไปรายการที่ สิบแปดนะครับสิบ สิบแปดไปแล้วสิบเก้านะครับสิบเก้าจะเป็นปู่ทวดว่าน ปีเก้าเจ็ดตลับแปะตังหนึ่งใบนะครับสามร้อยห้าสิบบาทองค์นี้ ปู่ทวดว่านแปะตังหนึ่งใบนะครับพี่ๆปู่ทวดว่าน นะครับ เอา สามร้อยห้าสิบบาทพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาท นะครับลองดูนะเผื่อพี่ๆท่านไหนถูกใจนะ นะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาท รายการต่อไป รายการที่ ยี่สิบนะครับสิบเก้าปู่ทวดนะยี่สิบเป็นพ่อปู่เอี่ยมปู่เอี่ยมนะครับปู่เอี่ยมหลังยันสี่องค์นี้ผิวหิ้งมาก หลังยันสี่องค์นี้นะครับเอาหกร้อยบาทผิวพันสวยงามมากๆเลยครับพี่หิ้งหิ้งแต่บอกว่าหิ้งหิ้งดีนะ นะครับ เอา นี่ครับเอาหกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาหกร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะลองดูนะ ผิวพรรณเก่านะครับ หิ้งหิ้งนี่สนใจยังไงลองดูนะยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่พี่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญอันนี้ก็ได้เหรียญโบราณมานะพ่อฉุยนะครับพี่พี่ออกเป็นเงินเงินเลยเอาสามร้อยบาท พ่อฉุยยี่สิบเอ็ดนะครับออกเป็นเงินเงินเลยเอาสามร้อยบาทพี่พี่ พ่อฉุยนะครับออกเป็นเงินเงินเลยเอาสามร้อยบาท นะครับไม่แพงองค์นี้ พ่อฉุยนะครับเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ ยี่สิบหนึ่งนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบสองนะครับพี่พี่ยี่สิบสอง จะเป็น วันนี้แล้วกันนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสอง จะเป็นพระปิดตาสายปูแก้วนะครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทหลังแบบ พระปิดตาสายปูแก้วหลังแบบเอาสามร้อยบาทครับตรงนี้พี่ๆเอาสามร้อยบาทพอนะครับพระปิดตาหลังแบบปูแก้วนะครับ เอาสามร้อยบาทอันนี้แบ่งเบาๆนะครับพี่ๆ พระปิดตา หลังแบบเอาสามร้อยบาท ต่อไปยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามจะเป็นปู่ทวดเตารีดเอ ปู่ทวดเตารีดเอองค์นี้ก็สวยงามมากๆครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาห้าร้อยบาท ปู่ทวดเตารีดเอนะครับนี่สวยงามมากๆเลย เอาห้าร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆปู่ทวดหนานะครับองค์นี้หนาได้ฟอร์มเก่า เอาห้าร้อยบาทปู่ทวดเอนะครับรายการเอ่อยี่สิบสามนะครับต่อไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ ยี่สิบสี่จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ว่าวนะครับนี่ว่าวจุฬา เอาสามร้อยบาทครับตรงนี้ว่าวจุฬา ปิดตานะครับนี่ว่าวจุฬาเอาสามร้อยบาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดดูชอบดูถูกใจเนาะ เอาสามร้อยบาทครับปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางใต้นะพี่ๆเอาสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าจะเป็นเหรียญอันนี้ได้เก่ามาเลยพี่อันนี้น่าจะคล้องมา พอสมควรนะครับ เสียนโตนะครับพี่พี่องค์นี้เอาแปดร้อยบาทครับพี่พี่อันนี้ฝากฝากมา องค์นี้เอาแปดร้อยบาทครับปู่ทวดเสียนโตนะครับพี่พี่ เอาแปดร้อยบาท นะครับ หิวหิ่งหิ่งเนี่ยครับปีสองพันห้าร้อยนะถ้าจำไม่ผิดปีสองพันห้าร้อยนะครับแต่ว่า พระมีผ่านใช้มาบ้างนะครับพี่พี่ ตามสภาพนะครับมีผ่านใช้มาบ้างนะครับ องค์นี้เลยนะครับพี่พี่ ต่อไปยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกจะเป็นพระหลวงพ่อเงินจออ่าเป็นเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ ผิวหิ้งมากครับเป็นพิมพ์นิยม องค์นี้เลยครับองค์นี้เอาแปดร้อยบาทครับพี่พี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทเผื่อพี่พี่ท่านใดสนใจนะครับ พิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เอาแปดร้อยบาทพี่พี่ เป็นพ่อเงินนะครับ แต่สวยนะครับพี่พี่ เอาเลยไปแล้วนะครับ นี่ครับพี่พี่ เนื้อเก่าจัดมากครับเอาแปดร้อยบาทน่าจะหุ้มหน้า นะครับน่าจะหุ้มหน้า เอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไป รายการที่ ยี่สิบเท่าไหร่เลยยี่สิบเจ็ดนะครับ แปดหกนะครับอ่ะยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับรายการที่ยี่สิบแปดจะเป็นเอ่ออันนี้แล้วกันนะพี่ ยี่สิบแปดจะเป็นปู่ทวดเขาเรียกปู่ทวดหลังหมูนะครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทครับปู่ทวดหลังหมู เอาสามร้อยบาทพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ นะครับ เอาสามร้อยบาทพอ ปู่ทวดหลังหมูนะครับเอาสามร้อยบาท ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบเก้า เหรียญหน้าพรมนะครับ ปู่ดู่วัดสแก นี่ครับเอาสองร้อยบาทครับ เอาสองร้อยบาท นี่ครับเหรียญหน้าพรมนะปู่ดู่นะครับเหรียญพรมสีหน้า นี่ครับเอาสองร้อยบาท นะครับยี่สิบ เก้านะครับ ต่อไปสามสิบนะครับพี่พี่สามสิบจะเป็น สามสิบสามสิบจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะครับพี่อันนี้ฐานแซม เอาสามร้อยบาทพอพี่พี่สมเด็จฐานแซมเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้พี่พี่สามสิบ สมเด็จฐานแซมนะครับเอาสามร้อยบาท สามสิบสมเด็จฐานแซมเอาสามร้อยบาท สามสิบเอ็ดนะครับพี่พี่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจะเป็นเอ่อพ่อเดิมนะครับพี่พี่พ่อเดิมมีรอยจานตรงนี้พิเศษมีรอยจานนะครับ เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่สามสิบเอ็ดพ่อเดิม เหรียญแปดสองห่วงเชื่อมนะครับพี่พี่เอาสามร้อยบาทครับ พ่อเดิมนะครับพี่พี่ สามสิบเอ็ดนะครับมีรอยจานเอาสามร้อยบาทพอพี่พี่ นะครับ สามสิบสองนะครับพี่พี่สามสิบสอง จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่พี่สามสิบสอง พระใบพุทรานะครับขุนแผนใบพุทราเอาสองร้อยบาทครับพี่พี่สามสิบสอง เอาสองร้อยบาทครับขุนแผนใบพุทรานะครับพี่พี่ ขุนแผนใบพุทรา เอาสองร้อยบาทครับ ขุนแผนใบพุทราได้ความเก่าเดียวพี่พี่นะครับ ใบพุทราใบพุทราสามสิบสอง สามสิบสามนะครับจะเป็นพ่อเงินพิมพ์นิยม พ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่พี่เอาสามร้อยห้าสิบบาทตรงนี้เนื้อเก่า หิ้งนะครับพี่พี่เอาสามร้อยห้าสิบบาท พ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับตรงนี้ได้ความเก่าดี สวยนะครับเนื้อผสมนะครับเนื้อโลหะผสมชัดเจน สามร้อยห้าสิบบาทพ่อเงินนะครับพี่ รายการสุดท้ายพอดีโอเค สนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทรลืมทักลืมทายกันได้นะครับพี่ๆเนาะเนาะก็ยินดีรับทุกสายนะครับแต่ถ้ามืดไปดึกไปต้องกราบขออภัยนะครับพี่ๆอาจจะไม่ได้ไม่ได้รับสายต้องกราบขออภัยพี่ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้วินวินพระบ้านพระเหมาไปก่อนสวัสดีครับ